สวัสดีครับ pfSense Firewall Router and VPN Series ตอนที่ 17 นะครับ เราจะมา ทำความเข้าใจนะครับ แล้วก็ทำแบบ demo กันในส่วนของตัว Backup and Restore เป็นเรื่องที่เหมือนจูจะ basic แต่เป็นเรื่องที่ basic ที่เราไม่ควรข้ามและควรให้ความสำคัญกับทุกๆระบบ ที่เกิดขึ้น ใน องค์กรและอยู่ในความดูแลของเรานะครับ การ Backup และ Restore เนี่ยมันมีหลักการ อยู่นะครับ แต่ว่าเราจะเอาแบบง่ายๆ เอาหลักการแบบ ไม่อยากไปเว่นเบอร์มากนักนะครับ พวกเราทราบคนไอทีทราบอยู่แล้วครับว่าเราจะ backup เอาไว้ทำไมนะครับ แล้ว backup เสร็จแล้วทำไมเราต้องถึงต้องเวลาเรา backup เสร็จแล้วเนี่ยเหตุการณ์ปกติดีเนี่ยเราต้องมีการ test restore นะครับ เพราะว่าการ test restore เนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอกเราว่าไอสิ่งที่เรา backup ไว้มันใช้ได้จริงๆนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ต้องอยู่ในแผนนะครับทาง backup และ restore เนี่ยอาจจะต้องอยู่ในแผนครับอาจจะเป็น บางองค์กรบางระบบที่สำคัญก็อาจจะเป็นราย quarterly นะครับบางองค์กรก็อาจจะเป็นสัก ครึ่งปีครั้ง หรืออาจจะบางองค์กรก็ไม่ซีเรียสมาก หรือบางระบบไม่ซีเรียสมากก็อาจเป็นปีละครั้งก็ยังดีนะครับอ่ะไปต่อนั่นคือหลักการแบบ การบริหารจัดการนะครับ ในเรื่องของ Backup and Restore ทีนี้เรามาดูเรื่องตัว pfSense Firewall ของเราบ้าง เราจะไป Backup มันอยู่ที่ไหนครับกรณีถ้าเราจะไปเรากลับไปที่ตัว pfSense Firewall ของเรานะครับ เรื่องของการ Backup จะอยู่ที่เมนู Diagnostics ครับ เมนู Diagnostics นะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็คลิก drill down ลงมา มันจะเรื่องของ Backup and Restore ตัวนี้ครับ Backup and Restore เนี่ยเรามาทำความเข้าใจหน่อยในเรื่องของ Backup and Restore นะครับ ในเรื่องในหน้าต่าง เราจะดูตรง Backup นะครับ Configuration ก่อนนะ Backup Configuration นะครับมาทำความเข้าใจก่อนในตรง Backup ว่าแต่ละอันมันคืออะไรตัว Backup อันแรกเนี่ยเป็น Backup Area นะครับ Backup Area คือนะครับทั้งหมดเนี่ยคือ all all คือเอาไปหมดเลยนะครับ ตัว Backup ที่เป็น configuration นะ ผมย้ำนะเป็น configuration นะครับ configuration เรื่องอะไรบ้างนะครับ เรื่องอะไรบ้าง ถ้าเกิดเราดิวกด pop up มาดูเนี่ย นะกดให้มันขึ้นมาเนี่ยแล้วมันก็จะมี backup เรื่องของ dashboard widget DNS resolver DNS คือ service ที่ท่านเปิดเนี่ยนะครับ และที่มันมี config อยู่เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมันจะ backup เอาไปไว้หมดเลย สังเกตไหมฮะ มันจะมีประมาณนี้ แต่ถ้าท่านบอกว่าท่านไม่ต้องการ backup ทั้งหมดนะครับ ต้องการ backup แยกเป็นแต่ละ service ไปท่านก็มาเลือกตรงนี้นั่นเอง นะครับอย่าง firewall rule เนี่ยก็เลือก firewall rule นะครับขึ้นก็แล้วแต่ว่า แล้วแต่จุดประสงค์นะครับ แต่ถ้าไม่ได้ มีเราเรียกว่า firewall ไม่ได้แบบ รับ load หนักหมักหนาอะไรเงี้ยการ backup เนี่ยให้กด backup all ไปก็จะสะดวกนะครับ ก็คือเอาไปทั้งหมดเลยทีเดียว นะครับ ตัวที่ 2 เป็น skip package skip package เนี่ย by default เนี่ยมันไม่ได้เช็คไว้นะครับ ก็คือไม่ได้เช็คไว้ก็คือ ให้เอาตัว แพ็กเกจไปด้วย นะครับตัวแพ็กเกจไปด้วย คือ configuration ของแพ็กเกจเนี่ยนะครับ เอาไปด้วย นะครับไม่ในที่นี้ไม่ใช่แค่ configuration นะครับ คือแพ็กเกจที่เราลงเนี่ย อย่างเช่นกรณีของผมเนี่ยที่เรายังไม่ได้ลงแพ็กเกจกันนะครับ เรายังไม่ได้พาไปดูเรื่องของแพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจก็คือเอาเป็นว่า ถ้าผมจะพาไปรีวิวเนี่ยมันยังไม่มี เรายังไม่ได้ลงแพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจคืออะไรครับ เอาอย่างนี้ก่อนแพ็กเกจคือตัวที่เป็นเราเรียกว่า service นะครับ ที่เราต้องการเพิ่มเติมเข้ามาใน pfSense Firewall ให้มีความสามารถมากขึ้น เช่นแพ็กเกจในเรื่องของตัวการบริหารจัดการตัวIDS IPS อย่างเงี้ยเป็นต้น เช่นแพ็กเกจในการในเป็นเครื่องมือในเรื่องของการ monitoring ตัวที่เป็น Advanced ในระดับที่ Packet Filtering สับจริงๆกับเบลเนี่ยแพ็กเกจจะมีเยอะมากนะครับ เดี๋ยว ในตอนลึกๆไปเนี่ยเราได้คุยกันแน่ครับ แล้วเราได้ทำ demo ลงแพ็กเกจแน่นอนนะครับว่าแพ็กเกจคืออะไรแล้วทำไมแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยเราจะเอาก่อนเรื่องของ backup ก่อนนะครับว่าในกรณีเนี่ย by default เนี่ยมันไม่ได้ติ๊กเอาไว้ก็คือไม่ได้ ignore หรือไม่ได้ skip มันไป แสดงว่าเอาไปด้วย ซึ่งโดยหลักธรรมชาติเนี่ยเราสมควรเอาไปด้วยนะครับ เพราะถ้าเราไม่เอาไปปั๊บเนี่ยเมื่อเวลาเรา restore กลับมาเนี่ย แพ็กเกจเหล่านั้นจะไม่กลับมา ซึ่งนั่นหมายความว่าอะไรครับ เราต้องมานั่งลงใหม่ config ใหม่ รับรองไม่สนุกแน่นอนครับ เพราะว่า แพ็กเกจในระดับ Advanced อย่างที่ผมยกตัวอย่างเช่น ตัวเรื่องของตัว WireGuard เรื่องของ Squid เรื่องของตัว pfBlocker เรื่องของตัว IDS IPS เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Snort หรือ Suricata ก็ดี อันนี้ผมแค่เอ่ยกระตุกสั้นไว้ท่านอาจจะยังไม่เข้าใจมากนัก แต่เดี๋ยวเราไปว่ากันในตอนอื่นครับ แต่พวกนี้เหล่านี้คือแพ็กเกจนะครับ คือแพ็กเกจที่เราลงเสริม และเมื่อเราลงไปแล้วเนี่ย มันจะมีการ config ในแต่ละแพ็กเกจในเรื่อง <coughs> ในนั้นๆเนี่ยเพื่อปรับจูนให้เหมาะกับองค์กรของเรา เช่นเรื่องของIDS IPS เนี่ย intrusion detection intrusion prevention เนี่ยนะครับ ขอโทษที เมื่อเรา config ไปเนี่ย มันจะมีความละเอียดของการ config ว่าต้องการให้มัน security ระดับไหน นะครับ และเมื่อท่าน config ไปเยอะๆแล้วในแต่ละเรื่องแต่ละแพ็กเกจเนี่ย ท่านอาจจะจำไม่ได้นะครับ มันเยอะมากอย่างนี้เป็นต้น นะ แต่ในความเป็นจริงอ่ะถึงจำไม่ได้เราก็ต้อง backup ต้องเขียนต้องเก็บเอาไว้นะครับ อันนี้ในฐานะของถ้าเราเป็นแอดมินเราก็ต้องมีวิธีการที่จะเก็บ ตัวconfiguration เอาไว้ ให้ก็เรียกยามฉุกเฉิน แต่แน่นอนว่าการ backup ก็จะทำให้เราชีวิตเราง่ายขึ้น เราไม่ต้องมานั่งmanual config ใหม่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น by default เนี่ยเขาให้เอาไปด้วยนะครับ ถ้าไม่เหลือบ่ากว่าแรงก็เอาไปด้วยนะครับ อันนั้นคือตัว skip package ตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมาเป็นเรื่องของนะฮะ ผมย้าย drawing ไว้ทางนี้ดีกว่า ปื๊ด ใกล้มือดีนะฮะ ตัวต่อมาเป็นเรื่องของตัว skip RBD data นะครับ RBD เนี่ยมันย่อมาจากตัวRBD ย่อมาจาก เราเรียกว่าตัว Round Robin Database นะครับ Round Robin Database คือเป็น Database ตัวหนึ่งเนี่ย นะแต่ว่ามันเก็บอะไรล่ะนะครับ ตัว RRD data เนี่ยนะครับ มันเก็บในเรื่องของเขาเรียกว่าค่าต่างๆที่ pfSense สามารถ เอามา generate นะครับทำเป็นกราฟให้เราดูง่ายๆได้นะครับ เช่นในเรื่องของค่าในเรื่องของตัวอย่างที่เราเห็นในหน้า dashboard ก็จะเป็นเรื่องของตัว traffic อย่างเงี้ยนะครับ เรื่องของ performance เรื่องของอะไรที่มันสามารถ generate มาเป็นกราฟได้เนี่ยนะครับ gen มาเป็นกราฟได้อย่างเงี้ย มันจะไปดูในค่าที่เป็น RRD นะครับ data ตัวนี้แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย by default เนี่ยเขาติ๊กเอาไว้คือไม่ต้องเอาไปด้วย นะครับ เพราะว่าถ้าเอาไปด้วยเนี่ย มันก็คือมันจะ generate ย้อนหลังได้ สมมุติว่าท่านเอาไปด้วย แล้ว restore กลับมาใช่ไหมครับ มันก็คือมันอาจจะ keep ค่าที่เป็น เราอาจจะย้อนหลังกลับไปดูกราฟที่เป็นเช่น ย้อนหลังไปดูได้ สมมติเรา run ตัว pfSense มาเป็นปีแล้วอย่างเงี้ยนะครับ แต่แน่นอนว่าเขาบอกว่า เราคงอาจจะ ไม่มีความจำเป็นกลับไปดูเท่าไหร่ by default เขาก็เลยติ๊กว่าไม่ต้องเอาไปด้วย เพราะว่าการที่มันไม่เอาไปด้วยเนี่ย มันคือถ้าเกิดเอาไปด้วยเนี่ย มันจะกินพื้นที่เนี่ยมากกว่า 4 เมกะไบต์ นะครับ แล้วไอไฟล์ที่เป็น database ตรงนี้มันเก็บไปเป็น.xml นะครับ มันคือมันจะกิน แต่ถามว่าบางคนบอกว่าเอ้ยผมไม่ซีเรียสหรอกดิสผมมีเยอะ มันอาจจะกินไปกี่เมกก็แล้วแต่ แต่ผมขอเอาไปด้วยอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่ท่านนะครับ แต่ by default เนี่ยทางก็เรียกว่า ทาง pfSense หรือตามหลักการของเขาเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ มันไม่จำเป็นเท่าไหร่นะฮะ อ่ะท่านจะเอาออกไม่เอาออกก็แล้วแต่ท่าน แต่ว่าผมก็จะใช้ตามค่า default ของมัน คือเราไม่เอาตัว RRD ไปด้วยนะครับ RRD data นะครับ ตัวต่อมาเป็น include extra data นะครับ By default มันไม่ติ๊กนะครับคำว่า include ตัว extra data เนี่ย extra ก็แปลอยู่แล้วว่าเป็น data ที่เป็นพิเศษนะครับ ยกเขาตัวอย่างเช่น ในกรณีที่ถ้าเราติ๊กตรงนี้นะ สมมติท่านเปิดตัว DHCP server เอาไว้ให้ pfSense ทำหน้าที่เป็น DHCP server ไว้ แล้ว DHCP server เวลาแจกอ่ะมันจะมีการจำไว้ว่าตัวเราเรียกว่า คนที่ เครื่องนี้แจก IP เบอร์นี้ไปเนี่ยนะกับผูกกับ MAC address นี้อยู่เนี่ยเครื่อง client อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ มันก็จะเก็บตัว Data ตรงนั้นเอาไปด้วยเผื่อเวลามัน restore กลับมาใหม่เนี่ย มันจะได้ไม่ต้องแจกถ้า restore กลับมาใหม่แล้วเราไม่ได้ติ๊กตัวนี้ไปเนี่ย อย่างเช่นกรณี DHCP service เนี่ยนะครับ มันก็จะไม่ได้ IP เดิม เพราะนั้นเครื่องลูกก็จะเปลี่ยนเป็น IP ไปนะครับ ซึ่งเราอาจจะไม่ซีเรียสอยู่แล้วในกรณีของตัวที่เป็น เครื่อง DHCP client หรือเครื่องลูก แต่ขอให้มันอยู่ใน network เราอ่ะ เขาก็จะได้ นะ ถ้าไม่มีนัยยะอะไรนะ เราก็ไม่ต้องเอาไปครับ ตามเห็นไหมมันไม่ต้องก็ default มันก็ไม่เอา extra data ไปนะครับ เพื่อให้ตัว ไฟล์ตัว backup ของเราเนี่ย เราเรียกว่าเล็กที่สุดนะครับ อะไรที่จำเป็นก็เอาไป อะไรที่ไม่จำเป็นก็ไม่เอาไปนะครับมาดูตัวต่อไปคือ backup SSH key SSH key นะครับ ในตัวนี้เนี่ยก็คือจะ backup ตัว key ที่เป็น secure shell นะครับ เก็บเอาไว้ นะในกรณีที่ถ้าเกิดว่า client มีการประกาศ คุยกับ secure shell ผ่านทางตัว secure shell key เนี่ยพวก cert พวกอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะได้ ไม่หายไป แต่ถ้าท่านไม่เอาไปด้วยตัวนี้นะเวลาเครื่อง client ที่จะ connect มาทางผ่าน secure shell เนี่ย มันก็จะ fail ตามที่เขาอธิบายเลยครับ เพราะนั้น client เนี่ยที่ connect ผ่านก็มา secure shell เนี่ย fail นะจะคุยกันไม่ได้ เพราะว่า key มันหายไปแล้ว อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ย by default เขาก็บอกว่าเฮ้ยเอาไปด้วย นะเอาไปด้วย ถ้าอะไรอยู่ใน database ของตัว secure SSH key ก็เอาไปด้วยนะครับ อันสุดท้ายคือ encryption encryption ก็คือการเข้ารหัสนะครับ เราก็บอกว่าถ้าเราติ๊กบอกเราอยาก secure หน่อยเนี่ยเราก็ติ๊กได้ว่าเฮ้ยเจ้าตัว backup ที่เรากำลังจะ backup เนี่ยนะครับใครจะเอาไปใช้ต้องใส่รหัส เพราะว่าบางทีมันอาจจะถูก copy ออกไปหรืออะไรไป หรืออาจจะหลุดออกไปเนี่ยแล้วมาเป็นบางคนอาจจะเอาไป restore ใส่ pfSense ของเขา แล้วมานั่งเรียนรู้ว่าเรา config อะไรเพื่อที่อาจจะโดนโจมตีได้ เพราะว่าเขาอาจจะนั่งไล่รีวิวแล้วดูว่าเรามีช่องโหว่อะไรบ้างได้ง่ายขึ้นเราก็บอกใส่รหัสนะครับ จะใส่รหัสอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราผมลองใส่ด้วย demo นี้ใส่แล้วกันอ่ะ นะครับ ก็เพื่อจะให้เป็น security เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับ อีกชั้นหนึ่ง นะอย่างที่ผมบอกครับ หลัก security มีง่ายๆ ทำอะไรให้มันยากเข้าไว้ เราเรียกว่าใกล้ 100% security ใกล้ 100%มากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็บอกพอเสร็จแล้วปั๊บนี่เห็นไหมมันจะดาวน์โหลด configuration as XML มันจะเก็บไฟล์ configuration เหล่านี้ไปเป็นXML ไฟล์นะครับ เราก็กดดาวน์โหลดเลยครับ ตามที่เราต้องการแล้วพอกดดาวน์โหลดเสร็จปั๊บอ่ะมันก็โหลดโหลดปุ๊บนะพอดีผมมันโหลดเก็บไว้ในดาวน์โหลดแล้วนี่การ format ของมันเนี่ยสังเกตว่ามันจะเป็นไฟล์นะครับอ่ะผมก็ไปดูในนี้ก็ได้ขอโทษทีต้องอยู่ในเครื่องนี้แหมมันพอเวลารีโมทแล้วมันก็จะงงหน่อยครับ มันก็จะอยู่ในดาวน์โหลดนะครับ ในดาวน์โหลดเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันก็จะเขียนว่าเป็นformat ในการเก็บของมันคือมันจะเขียนว่า config pfSense firewall 01นะครับ ก็คือชื่อ host ของเรา .itks.lab แล้วก็ตามด้วยปีนะครับ 2024 นะครับ เดือน 11 นะครับ เดือน 11 นะฮะ วันที่ 22 เห็นไหมครับ และตามด้วยเวลาด้วยนะ 10โมง11นาที34 วินาที เห็นไหมครับ มันก็แบบยิบย่อยเลย แต่ว่าอย่างน้อยเป็นการดี ถ้าเราจะใช้format เดิม หรือเราอยากจะเปลี่ยนเราก็ไป rename นะครับ แต่ผมแนะนำว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนหรอกครับ มันทำอย่างนี้ไว้ให้เราแต่เราเข้าใจ เวลาเรากลับมาดูเนี่ย เวลามันมีหลายเวอร์ชันเนี่ย มันก็จะง่ายนะครับอ่ะเมื่อเราได้ config มาแล้วเนี่ย เราบอกว่า เอ้ย โอเค เก็บ config ไว้แล้ว วันหนึ่ง something jingle bell เราบอกว่าผมอยากทดสอบ เดี๋ยวจะ restore เลยแล้วกันนะครับ ผมก็บอกว่าผมมีการไปเปลี่ยนนะครับ ไปที่ general setup ผมไปเปลี่ยนชื่อเครื่องนะครับ จาก pfSense Firewall 01 แล้วกันไปเป็น ABC สมมุตินะ แล้วผมก็กด save นะครับ อันนี้ผมว่าทุกท่านเข้าใจได้อยู่แล้ว เรื่องไม่ยากนะครับ พอ save เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยวันนี้คือบอกว่าเอ้ยsave อาจจะเปลี่ยน config ไปหลายเรื่องหลายอย่าง ผมบอกว่าไม่เอาละ เรารู้สึกว่ามันทำไปแล้วเนี่ย เปลี่ยนค่า config แล้วมันเพี้ยนnetwork ใช้ไม่ได้ firewall วิ่งไม่ได้เลย ทุกคนวิ่งออกเน็ตไม่ได้สมมตินะครับ เราก็บอกเฮ้ยไม่เป็นไร เราไม่มีเวลาแก้ไขณเวลาหน้างานตอนนั้นเป็นเวลา production เวลาที่ office hour นะครับคือเวลาทำงานของพนักงาน เราบอกว่าเดี๋ยวเราค่อยค่อยไปหา test ทีหลัง หรือเอาไปทำใน lab พิสูจน์กันทีหลัง เราก็บอกว่า restore กลับมาก่อนเลย เพราะนั้นเราก็ไปที่ login เข้ามาที่เดิมครับ แล้วเราก็ไปที่ backup and restore ใช่ไหมฮะ ก็มาถึงตรงนี้เนี่ย restore ก็คือเหมือนเดิมครับ เราจะ restore ทุกๆ section เลยไหมก็ restore ในทุกๆ section ในทุกๆ all area นะครับ ที่มันมีนะ เดี๋ยวมันจะไปมองใน backup เอง นี้ก็ไปเลือกไฟล์ครับ ไปเลือกไฟล์ที่เราไว้มันอยู่ในดาวน์โหลดนะฮะก็คือไฟล์นี้นะแล้วก็กด Open เข้ามาเห็นไหมครับ ทีนี้เมื่อเรามีการ config เนี่ย เรากด restore เนี่ยมันยังไงก็ไม่ผ่านนะ config file is encrypted ด้วยใช่ไหมเราก็กดไป ถ้ามัน encrypted เราก็ต้องใส่ password ของเราถูกไหมฮะที่เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าถ้ามีเหลือบากว่าแรงอ่ะท่านก็ต้องใส่ password นะครับ เพื่อเป็นการป้องกันไว้ เพราะว่าท่านอาจจะเก็บไฟล์ configuration ตัวนี้เอาไปไว้ในเครื่องที่อาจจะไม่ได้มี security มากนัก แล้วถ้ามันหลุดออกไปอย่างที่บอกอ่ะนะครับ เราก็ถ้าเรามองเรื่อง security เราต้องมองลักษณะแบบนี้นะครับ อย่ามองเออคงไม่มีใครมาเอาหรอก ไม่มีใครมาสนใจ อันนั้นถูกต้องแต่หลัก security มันผิด เพราะฉะนั้นอะไรที่ secure ได้ควร secure เพื่อให้เราเข้าใกล้เรื่องของความปลอดภัยที่เป็น100%มากที่สุด แต่มันไม่เคยถึง100หรอกครับ อันนี้ขอยืนยันอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็กด restore เลยครับ พอ restore เสร็จแล้วมันก็จะถาม are you sure นะ ก็โอเค ชัวร์สินะครับเพื่อเป็นการเขาบอกว่า firewall config has been changed the firewall is now rebooting เมื่อ restore เสร็จทุกครั้งนะครับ firewall เราจะถูก reboot นะครับ เดี๋ยวเรารอมัน reboot แป๊บหนึ่งนะครับ ไม่นานนะมัน reboot ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะกลับมาแล้วเราเข้ามาดูตรงตัวชื่อ host เลยทีว่ามันเปลี่ยนเป็นจาก ABC กลับมาเป็น pfSense Firewall 01 หรือยังวันนั้นเราดูซิว่ามันบูตเสร็จยังนะครับ ก็ไปดูที่ตัวนี้ที่หน้าคอนโซลของเรานะครับดูซิว่า กำลังบูตอยู่นะฮะคอนโซลมันกำลังบูตอยู่นะครับรอแป๊บหนึ่งเพราะนั้นถ้ามันบูตอยู่เนี่ยเราไปกด refresh ตรงหน้า web base ยังไม่มีผลอะไรนะครับ ต้องให้มัน reboot เสร็จซึ่งไม่นานครับ เพราะเรายังไม่ได้มี config อะไรเยอะแยะนะครับ config ที่เราเพิ่งลงตัว firewall เนี่ยนะครับ pfSense Firewall เนี่ยแบบ default เลย แล้วก็เปลี่ยนค่า config เล็กน้อยยังไม่มีเรื่องของ package เข้ามาเห็นไหมครับ มันบูตเสร็จเนี่ยมันเข้ามารอที่หน้า login ซึ่งในหน้าคอนโซลเนี่ยเราไปประกาศแล้วว่า ก่อนที่จะเข้าไปทำการบริหารจัดการเมนูได้ เราต้องให้มันมี secure ขึ้นมาก็คือรับ login นะครับ เห็นไหมฮะเพราะนั้นปุ๊บเราก็สมมุติว่าเราไม่ login เข้าไป เราไม่ได้ต้องการมาทำงานที่หน้าคอนโซลเราก็บอกว่าขอแค่นี้แหละ รู้ว่าแกบูตเสร็จแล้วนะเราก็กลับไปดูที่ pfSense ของเรา แล้วเราทีนี้เราก็กลับไปที่ dashboard ใหม่ครับ มันก็จะกลับเข้าไปให้เรา login ใหม่เพราะมัน reboot ออกไปแล้วใช่ไหมครับ เราก็ login เข้าไปนะฮะเราก็ใส่ password นะฮะตอนนี้เรากลับมาดูครับ ชื่อมันเปลี่ยน pfSense เป็น pfSense Firewall 01 ตามที่เราได้ทดสอบแล้ว นั่นหมายความว่าหลักการของ Backup Restore เนี่ยผมเชื่อว่าคนไอทีทุกท่านรู้อยู่แล้ว แต่แน่นอนเราเรียนรู้ทุกๆกิ่ง ทุกๆก้าน ทุกๆใบของมันนะว่า Backup มันทำอะไรได้บ้าง ในกรณีที่เรามาทำงานกับมันจริงๆเนี่ยนะครับเราต้องรู้ option นะครับ เราต้องรู้ option นะครับแต่ by default เนี่ยมันทำงานได้แล้ว แต่ถ้าเราเรียนรู้ option ไว้ทั้งหมดเนี่ยมันจะช่วยเราในเรื่องของการเสริมการทำงานให้แม่นและให้แม่นยำและใช้ประสิทธิภาพของตัวระบบที่เรามีอยู่ได้มากที่สุด อันนี้ผมยังยืนยันนะครับ การที่เรารู้ไว้เนี่ยแสดงว่าเราจะหยิบใช้เมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ย เราเรียกว่าอยู่ในความเป็นมืออาชีพมากที่สุด แต่ถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราไม่รู้ก็ยังไงเราก็ไม่มีทางใช้มันถูกไหมครับ แต่ถ้าเรารู้เช่นเอ้ย backup extra data คืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ติ๊กไป อย่างเช่น encrypt เนี่ยเราก็ติ๊กไป นะครับ หรือบอกว่าเฮ้ยเราไม่ต้องการแพ็กเกจเขาบอกว่ามันเอารวมมาด้วย แต่เราบอกว่า เราไม่ต้องการสมมุติมีเคสหนึ่งเราไม่ต้องการไม่รู้จะเอาไปทำไมเราก็ไปเดี๋ยวเราไปลงใหม่ ถ้าเกิดมันมีปัญหาเราไปลงใหม่ทำใหม่ได้ สมมตินะสมมตินะ แต่ผมยังไม่หาเหตุผลไม่เจอ เราก็ติ๊กไป สมมติว่า ตรงทั้งหมดทั้งมวลอยากแค่ยกตัวอย่างให้รู้ท่านเองครับว่าถ้าเรารู้ดีกว่าไม่รู้แน่นอนครับนะครับ เพราะฉะนั้นในตอนนี้เป็นเรื่องของ Backup Restore ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่ระบบทุกระบบต้องมี เพราะฉะนั้นฝากแอดมินทุกท่านด้วยครับ อย่ามองเป็นเรื่องที่มองผ่านมันไป เพราะเมื่อไหร่ที่มันมีปัญหาเนี่ยตัวนี้จะช่วยชีวิตท่านได้ ผมย้ำอย่างนี้ทุกครั้งนะครับสำหรับตอนนี้คิดว่าคงเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ